ฉีดฟิลเลอร์ยังไงให้คุ้มค่านะคะ บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ฟิลเลอร์ราคาแพงจังเลยหมอเฟิร์นก็มันแพงเหมือนกัน ดังนั้นคือเราจะฉีดยังไงเพื่อให้เงินที่จ่ายไปคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ เราจะไม่คุยกันในแง่ที่ว่าก็ไปฉีดที่ที่ถูกสิในที่ที่ทำโปรดี วันนี้เราจะมาคุยกันเชิงคุณภาพนะคะหนึ่งเลยค่ะ คือฟิลเลอร์เนี่ยมันก็จะมีรุ่น 1 ปีกับรุ่น 2 ปีนะคะ ถ้าเรากะจะแบบอยู่กับฟิลเลอร์นี้นานๆค่ะ บอกเลยว่ารุ่น 2 ปีเมื่อหารระยะเวลามาแล้ว มันคุ้มกว่า เช่นฟิลเลอร์ตัวกล่องดำกล่องทองอะไรเงี้ยค่ะพูดยี่ห้อไม่ได้ บวกเงินเพิ่มอีก 1,000 ก็สามารถ up จาก 1 ปีมาเป็น 2 ปีได้แล้วหมอเฟิร์นก็มันคุ้มดีนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ค่ะ หาหมอที่ดีไซน์ดีๆ บางทีลุคที่สวยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ฟิลเลอร์เยอะก็ได้นะคะทำในจุดที่มันตอบโจทย์เราอันไหนไม่จำเป็นต้องฉีดเราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินถูกไหมคะ 3. ตั้งใจเลือกคลินิกดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องฉีดแล้วแก้ฉีดแล้วแก้ในอนาคตค่ะ คลิปก็ว่าสั้นแล้วจะสรุปให้สั้นอีกทีนะคะ ข้อแรกก็คือเราอาจจะใช้ฟิลเลอร์รุ่น 2 ปีนะคะ ถ้าเราต้องการสิ่งนี้ให้มันอยู่หน้าเรานานๆนะคะ 2. คือเลือกดีไซน์ที่มันจะไม่เปลืองฟิลเลอร์ค่ะ 3 คือฉีดกับหมอที่เราจะได้ไม่ต้องแก้ในอนาคตค่ะ